Just a
สวัสดีครับผมสุทัศน์ เรืองสุทธิภาพประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโบจำกัดมหาชน วันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ธุรกิจเงินเทอร์โบเราเป็นผู้บริการเชื่อรายย่อยซึ่งเป็นลูกค้าของเราลูกค้าฐานรากทั่ว ห้าสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศเขาว่ากลุ่มลูกค้าคนนี้เป็นใครถ้าอยู่ในกรุงเทพเราจะไม่ได้เห็นกลุ่มลูกค้านี้มากมายเพราะว่าลูกค้าของเราก็จะอยู่รอบนอกกรุงเทพในตามต่างจังหวัดลูกค้าของเราเป็นลูกค้าที่สำคัญมากๆเป็นกลุ่มคนที่ช่วยที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจของเมืองไทยเติบโตไปได้ลูกค้าของเราส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบอาชีพต้องการเงินนี้ไปทำอะไรก็เอาไปใช้ในการขยายธุรกิจของเขาขยายห้างร้านก่อนหน้านี้เนี่ยและอีเวนต์ในปัจจุบันการเข้าถึงบริการทางการเงินมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เข้าถึงง่ายมากเราจะเข้าใจว่าการเข้าบริการทางการเงินสำหรับทุกๆคนสมัยนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมันเข้าถึงง่ายแล้วจริงไม่ใช่การเข้าถึงทางการเงินในเมืองไทยยังเข้าถึงได้ยากแล้วกลุ่มที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำให้เข้าถึงให้ได้กลุ่มลูกค้าของเงินเทอร์โบมันเป็นสาเหตุที่ว่าในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเงินเทอร์โบมาเติบโตมาได้อย่างก้าวกระโดดโดยที่ สี่ห้า ปีย้อนหลังเนี่ยเรามีการเติบโตอยู่ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะมาโดยตลอดสิ่งนี้มันทำให้เห็นเลยว่ามันเป็นของที่เป็นที่ต้องการและเราเป็นผู้ให้บริการหรืออาจจะเป็นรายใหม่เราอยู่มาได้แค่ เจ็ดแปด ปีแต่ว่าลูกค้าของเราทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นแล้วก็รักในเงินเทอร์โบสังเกตได้ว่าท่านอาจจะที่เห็นข่าวนี้อาจจะไม่ได้เงินเทอร์โบชื่อบริษัทอะไรเราอาจจะไม่ได้โฆษณาอะไรมากมายแต่กลุ่มลูกค้าของเรารู้จักแล้วก็บอกบอกต่อกันอันนี้คือเป็นที่มาของบริษัทของเราจุดแข็งของเราเราเป็นผู้ให้บริการที่เปิดเจ็ดวันต่ออาทิตย์คือเข้าไปทุกสาขาของเราได้เลยทุกสาขาของเราเนี่ยเปิดเจ็ดวันคำว่าเจ็ดวันคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเจ็ดวันเนี้ยเข้ามาแล้วต้องรออนุมัติวันจันทร์หรือเปล่าไม่ใช่นะคะของเราเนี่ยเปิดเจ็ดวันสามารถเข้าใช้บริการได้ตลอดเข้าใช้บริการให้ตลอดแปลว่าได้เงินในวันนั้นเงินเทอร์โบเนี่ยเป็นชื่อเลื่องลือในตลาดลูกค้าทุกคนเคยใช้บริการจะรู้เสมอว่าเงินเทอร์โบเนี่ยเร็วมากตามชื่อเงินเทอร์โบยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็ได้เงินกลับบ้านทุกสาขาทั่วไทยกว่าเกือบ หนึ่งพัน สาขาเงินที่ได้จากการระดมทุนเราจะใช้ส่วนใหญ่ใช้จัดการในการขยายธุรกิจของเราอาจจะมีส่วนเล็กบ้างที่เราใช้ในการบริหารจัดการสภาพคล่องภายในในการเพื่อลดภาระดอกเบี้ยในช่วงสั้นแต่เงินก้อนนี้ส่วนใหญ่ระยะยาวใช้ในการขยายธุรกิจเพราะเราเชื่อมั่นว่าในอนาคตธุรกิจของเราเนี่ยเราเริ่มมาจากคนไม่กี่คนนะจากตึกเล็กๆจนปัจจุบันเนี่ยเรามีออฟฟิศที่ใหญ่ขึ้นเรามีสาขาเกือบพันแห่งและมีทีมงานที่เป็นบุคลากรมืออาชีพกว่า สองพัน คนเราก็เชื่อว่าเงินก้อนนี้จะใช้ในการเพื่อทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยขยายเติบโตในอนาคตได้ไกลกว่านี้เราไม่ได้อยากเป็นผู้เล่นเบอร์หลังๆเบอร์กลางๆของไทยแต่เราเชื่อว่าในวันหนึ่งในอนาคตธุรกิจของเราจะก้าวหน้าเป็นผู้นำในธุรกิจนี้เงินเทอร์โบถึงเราจะอายุไม่เยอะแต่ในอายุเท่ากันเนี่ยถ้าเราเทียบกับผู้บริการทางการเงินทั้งจดทะเบียนและไม่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมว่าเราเติบโตมาได้ไกลมากบน sizing เนี่ยถ้าเทียบกับบนอายุธุรกิจเท่ากันเนี่ยผมว่าเราประสบความสำเร็จมากเชื่อว่าบริษัทของเราจะเดินทางไปได้อีกไกลการเข้าตลาดไม่ใช่เป้าหมายของเราการเข้าตลาดครั้งนี้เป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งในเส้นทางในการที่เราจะใช้ในการเดินทางเพื่อจะนำพาบริษัทและธุรกิจของ เราที่ทุกคนภูมิใจให้มีคืบหน้าแล้วก็ใหญ่โตขึ้น เพื่อที่จะได้เซิร์ฟหรือว่าให้บริการลูกค้าทุกท้องถิ่นทั่วไทยถึงแม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าเงินเทอร์โบให้บริการดีและเร็วขนาดไหน เราเชื่อว่าในอนาคตของเราจะให้บริการดีขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นในทุกซอกมุมของเมืองไทย ธุรกิจประกันของเราในอนาคต สามถึงห้าถึงเจ็ดถึงสิบ ปีข้างหน้า ธุรกิจที่จะสำคัญที่สุดสำคัญมากๆของกลุ่มเงินเทอร์โบเนี่ยคือธุรกิจนายหน้าประกันภัย ประกันภัยถ้าไปดูใน filing หรือดูในย้อนหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าการเติบโตของเงินเทอร์โบเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเฉลี่ย ห้า ปี แล้วไม่ใช่เฉลี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในปีเดียวนะครับเราเฉลี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน ห้า ปี เราโตมาจากเดือนแรกที่ขายประกันเนี่ยหลักหมื่นบาทพรีเมียมเราเฉียดหลักพันล้านในช่วงเวลาสั้นๆแบบ ห้า หก เจ็ด ปีเพราะเราไม่ได้เริ่มประกันนั้นแต่วันแรกที่เราเริ่มเดือนลูกค้าปัจจุบันของเราเนี่ยจริงอยู่ว่าเป็นลูกค้าเรารู้จักเป็นลูกค้าสินเชื่อจะเป็นส่วนมากแต่ในอนาคตว่าสิ่งที่สำคัญและใหญ่ที่สุดของเราคือลูกค้าที่ไม่ใช่สินเชื่อเพราะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้าเราถ้าเรานับจำนวนยางรถยนต์ที่อยู่ในเมืองไทยล้อที่หมุนหมุน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ลูกค้าเงินเทอร์โบแต่ว่าการที่เรามุ่งไปหาลูกค้าอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตลาดใหม่ของเราเนี่ยเราเชื่อว่าเราทำได้ดี แล้วสิ่งนี้เราอาจจะเห็นในช่วงปีหน้าหรือปีถัดไปว่าเงินเทอร์โบจะมีโครงการทำประกันที่ยิ่งใหญ่แล้วดีเรื่องปันผลของเราก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
รายได้ของเราได้หลักๆของบริษัทก็คือเป็นรายได้จากดอกเบี้ยก็คือมาจากธุรกิจสินเชื่อของบริษัทธุรกิจที่สองของเราปัจจุบันเนี่ยสร้างรายได้ให้กับบริษัทประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือธุรกิจประกันของเรานั่นคือรายได้ของบริษัทณปัจจุบันถ้าลองดูย้อนหลังสามปีนะครับก็จะเห็นว่ารายได้ของบริษัทเติบโตอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยเฉลี่ยก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะมีการเติบโตมาในแง่ของรายได้ครับ
ขอบคุณครับ